ข้าง
อะไรค้างอะไร
ปวดขี้ไอ้เหี้ย
เฮียไปไหน
เฮ้ยตอนนี้กูเป็นตะลุงว่ะ
เอ้ยมาดิ มา
ตอนนี้ฉันเป็นสาวสวย
innocent กู innocent นะครับทุกคน
คอน
เป็นคนครับ
คืนนี้
I don't remember taking a nap here.
เป็นคน
กู
เป็น
วัน
innocent ครับ
ไข่ค่ะ
วันนี้คอนเทนต์ต้องโผล่แล้ว
innocent ครับ
หนูเป็นเองค่ะพี่พี่
เป็นคนครับ
อ้าวโหวตเลยโหวตเลยไม่ต้องเล่น
เป็นเอง
เฮ้ยใครยิงใครอ่ะใจเย็น
มึงไม่เคยเชื่อใจเพื่อนเลยไงวะไอ้เหี้ยกอฟ
ไม่ไม่เชื่อ
ยิงเออยิงเอากล้อง
แล้วก็อันนู้น
กูไม่ได้เป็นรอบนี้อ่ะ
อันนี้
This trap should help stun those things.
กูพูด จากปากจากใจเลยกูไม่ได้เป็น
แล้วก็อันนี้ปึ๊บกล้องอยู่ใส่
พูดจากปาก
เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่นะ
จ้า
มันมีอ่ะ
พูดจากปากไม่เชื่อหรอก
มันมีคนเงียบ
ใครเป็นพระชนะเป็น
ผมบอก นี่นี่บอกเลยนะ
ชนะเป็นไหมอ่ะ
บอกผีด้วยความหวังดีนะกูมีลูกซอง
โอ้โห
บอก
ไอสัตว์ไม่ต้องเล่นเกมนี้ไม่ต้องเล่น
ไอ้ยขำอย่างนี้ไอ้เขาเป็นปะเนี่ย
เออ
ลูกทองมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้คือทางลงเหรอ
นัดเดียวตายอ่ะมาดิ
ยิงผีนะ
นัดเดียวผีหน้าแหกกูบอกเลย
I've got first aid.
มีไฟฉายแล้วด้วย
แล้วเออแล้วไม่ได้มึงเอาลูกซองมาจากไหนอ่ะ
ก็กล่อง
เปิดครับเปิดกล่อง
ไอ้ตุนทางเงี้ยตุนเป็นแน่เลยเชื่อกู
ตกใจหมด
นี่ใครอ่ะนี่ปอน
เอา
มาใกล้กูนะ
อันนี้อะไรวะ
นี่อะไรนะ
เอาตอง tracking tracking เดี๋ยวเปิดให้
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
เอาเลยปอนไปปลาใส่เลยคนที่สงสัยเลย
นี่นี่เอา
เฮ้ยเอานี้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 
ของเต็มแล้ว ของเต็มแล้วตองมาเก็บไปเปิดให้แล้ว
ไม่ทันแล้ว
เรามีไอ้นี่แล้วอ่ะเรามีกล้องเราเก็บซ้ำได้เหรอ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมีคนระเบิด
ได้ได้เก็บได้สองชิ้น
ทุบได้มันทุบได้หมด
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้ที่ใส่ฟิวส์อันนี้ที่ใส่ฟิวส์ใช่ไหม
ใครใครทุบอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะตามใครเดี๋ยวว่าอยู่รวมกลุ่ม
เฮ้ยที่กูถุยอยู่มันคืออะไรวะไอ้ปอน
นี่ไง
ไหน tracking ไงมึงใครก็ได้แล้วมึงมันจะมันจะแผนที่มึง
ไอ้ตูนอ่ะไอ้เหี้ย
มึงจะรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
Ooh, some armor.
ใครใครทำเหี้ยวะสะดึงสะดึงสะดึง
มึงบาใส่กูไว้เหรอตูน
เฮ้ยไหน
เอาไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า
ไหนบอลอยู่ไหนวะ
เราเรามีกล้องแล้วคือเราเก็บของได้เต็มห้าชิ้นใช่ไหมหรือยังไง
นี่ใครอ่ะ
ตอน
บอลเพื่อนอยู่
เกมนะ
นี้กูไม่เห็น
สี่
ตอน
อยู่
ชิ้นครับ
นี้กูไม่เห็นตองตอนนี้กูไม่เห็นตองไข่ก๊อฟ
นิ่งหน่อย เรียบร้อยกูติด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
ติดแท็กไปแล้ว
มึงติดแล้วเหอะกูไม่เป็นหรอก
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
นี่ไงข้างหน้านี่ใครข้างหน้าคนเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
เนี่ยต่ออ้าว
อันนี้ตูน
นี่นี่
อันนี้ใครอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
นี่เราเราอยู่นี่เดินมาหาตูนเมื่อกี้
นี่ฟันแม่งเลย
เกาะกูหาย
นี่กูเก็บกล้อง
กล้องเรามีแล้วเอาเลย
เอาแก้วตบเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กอฟ โอ้ดูดิ
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟเป็น
ไอ้กอฟฟัน
โหวตเลยโหวตมาเลย
ไอ้กอฟ
ปวดมึงได้ไหมอ่ะ ปวดมึงได้ไหมอ่ะแกล้งเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอเฮียเกาะกูหายครึ่งนึงเลยโหเศร้า
เออ
ไอ้ก๊อฟมึงเป็นเหรอ
เฮียอะไรวะนะ
ไอ้กอฟแม่
โอ้
อย่าห้าวนะ
งแทงเลยอ่ะ โอ้
คนแปลงร่างแน่ไอ้สัส
หาฟิวหาฟิวหาฟิว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมีใครยงยงหยกอยู่นี่
เป็นเป็น
ไม่รู้แต่เห็นเห็น
เฮ้ยไอเฮีย
บอลอยู่ไกลๆใครใครใคร
ใคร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  หยุดหนีไปแล้วกูหนีจะหนีไปให้ไกลกูกลัวมากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฮะอะไรอะไรกู
ใครวะเนี่ย
ผีตายผีตายผีตาย
ชุบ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 ไป
ใช่กู
ไปไปไปไอ้ก๊อฟไม่ได้เป็นไอ้ก๊อฟไม่ได้เป็น
ไอ้เหี้ยตองแน่เลย
กูกูใส่ฟิวอยู่เลยเนี่ย
ตองไม่เป็นตองออกมาหาตองหนีฆาตกรไปแล้วเหี้ยใส่ฟิวก่อนไอ้สัตว์
นี่
ไอ้รอนรอนวิลลี่
ไอ้ปอน
กูยืนกูเดินกูเอากูเป็นคนยิงผีตายเมื่อกี้นี้ไอ้สัตว์กูลูกซองยิง
เฮ้ย
ไอ้รอนรอน
ไอ้รอน
ใครเป็นวะ
วิลลี่ก็ไม่ใช่อะไม่รู้อ่ะ
ใครไว้ตูนเหรอ
รอนวิลลี่
เออไอ้เหี้ยกูกูโดนแดกอยู่เนี่ย
รอนเอออะไร
อยู่ใครเอ้ยผีมาผีมาผีมา
เฮ้ยเราผีมา
อุ้ยไอ้สัส
ไอ้ก๊อฟแน่
ผีตาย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 
กูกูโดน
หนีไป
นี่นี่มีตัวอยู่
กูโดนแดกเนี่ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ลูกซองยิงผีแล้วลูกซองยิงแล้วไปไปไปใส่ฟิวใส่ฟิว
ไอ้เหี้ย
มีมีไฟฉายอยู่ไฟใส่ฟิวไหน
ฟิวฟิวกดกูไม่รู้กูกดคิวเล่นแล้วไอ้เหี้ย
ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เออไอ้เหี้ย
ไปด้วยไปด้วยไปไหนต่อ
เขาเอ้ยมันมีคน
มันมีผี เฮ้ยเสียงผีเสียงผีระวัง
ไอ้ ว่าว่า โอเค
ขอใส่ใส่เอาตก
ไอตูนเป็นไอตูนเป็นไอตูนเป็น
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เมื่อไหร่จะเช้าต้องที
ไอตูนเป็น
ไอตัวเงียบเลยอะ
กูไม่ได้เป็นไอ้เหี้ยกูวิ่งหาฟิวอยู่เนี้ย
ไอตูนเป็น
อ่ะโทษกูอีก ไอ้เหี้ยก๊อฟ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
จะแดกกูแล้วจะแดกกูแล้วจะแดกกูแล้วกูโดนแดก
ไม่ใช่เหรอตายวะน่ะ
หนีไป
รอดกันปะรอดกันปะ
ไม่อยู่แล้วจ้าไอ้เหี้ยผิดเส้น
หนีหนีหนี
ไอ้ก๊อฟไอเอิร์กไอ้ก๊อฟไอเอิร์กบริสุทธิ์กูสังเกตแล้ว
ถ้าไม่ได้เป็นอะ
ก๊อฟเก็บฟิวไอ้เอิร์กถือไฟฉาย
กูหนีมันมาใหม่กูหนีมันใหม่แล้วกูหนีมันใหม่แล้ว
โอ้
มีตองกับตูนน่าสงสัย
กูกูหนีไม่แบบมา
ตองน่าสงสัยตูดๆตองน่าสงสัยตูดๆและและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยคือถามตั้งแต่ตาเอ๊ะก่อนเริ่มอะ ว่าเลือกตัวอะไรอ่ะ
ตองกับตูนน่าสงสัย
ตองไม่ได้ถามเออว่าเรื่องตัวอะไรเลยเว้ย
นี่
ไม่รู้อ่ะ
โหวตใคร
ม
น่าสงสัยไว้ก่อนนะ
ตองกับตูน
าถ่ายรูปไปดี
กูโหวตก่อนนะ เอาใครก่อนดี
อ้าว เก็บกระสุนไปแล้ว
นี่อะไรอ่ะ เหยียบแล้วไม่เห็นมันไม่เห็นขึ้นอะไรเลยวะ อ๋อเวลา
โอ้ยยิงไม่โดน
ต้องมีแล้ว
กูแม่นจัด
ลูกซองลูกซองลูกซอง
เฮ้ยไอ้นี่ตอง
หมาลูกซองเตรียมตัวไอ้ผี
มาดิมาเลยมาผีหน้าหีนี่
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
ไอตูนเงียบไอตูนเงียบ
บอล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 เก็บ
กูพิมพ์แชทอยู่
ตูนมันตายยังยังไม่
Hey,
ตายเหรอตูนอ่ะ
let's group up so I can use the scanner.
อย่าง อย่าง
ลูกซองได้ลูกซองมีลูกซอง
เฮ้ยหาไอตูนให้เจอเดี๋ยวกูสแกนให้ดูตองมึงอยากบริสุทธิ์ป่ะมาใกล้กูดิ
นี่นี่นี่ นี่นี่ไอ้ตูนไอ้ตูนมาดิมามามา
แกกูเดียว
เอาดิก๊อฟยิงต่อ
กูไม่ได้เป็น
นี่ใครนี่ใคร
มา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 สแกนเราสแกนเรา
We should keep the monsters away.
เราบริสุทธิ์มากๆเลยเว้ยปอน
ไอตองเป็นไอสัตว์ไอตองเป็น
ใคร
ได้ที่ไหนล่ะ
ตองเป็นไอตองเป็น โวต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 
เราไม่ได้เป็น
โวตโวตโวต
นี่ไง
เดี๋ยวก็รู้เลยกูเป็นนะเดี๋ยวก็รู้เลยเดี๋ยวก็รู้เลย
โวตโวตครับ โวตโวตไอ้เหี้ยโวต ไอ้ไอ้ก๊อฟโวต
หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เลยว่าใครเป็นนะ
เออกูรู้
ไอ้ปอนกูบริสุทธิ์นะไอ้สัตว์
เออกูเห็นแล้วเมื่อกี้กูสแกนไอ้ตองขึ้นสีแดงเลย
เออ
แล้วแต่นะมึง
มันหมายความว่าไงอ่ะ
มึงจะเชื่อคนที่แบบมึงจะเชื่อคนที่แบบถืออุปกรณ์ครบมือก็แล้วแต่นะ
เนี่ ยตายไปแล้วไม่มีสิทธิ์พูดตายแล้วไม่มีสิทธิ์พูด
โอเคโอเคแต่แค่ใบ้ไว้ได้ดูว่าจะเชื่อคนที่มีของเยอะที่สุดหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะจ๊ะช่วยกันเองนะ
มันหมายมันหมายความว่าไง
เอาถ้ามึงไม่เชื่อใจกูมึงฆ่ากูได้สัญญาว่าตอนนี้จะไม่มีผี
ไปแล้ว
กูไม่รู้กูไม่รู้ไอ้ปอนแม่งเนียนตลอดกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โผล่มา อะไรนะเดี๋ยวคืนนี้แล้วถ้ามีผีโผล่มามึงฆ่ากูได้เลย
แล้วมึงคิดเหรอว่าผีจะโผล่มามันไม่มีทาง
ได้
เอ้าก็มึงตายไปแล้วไงต่อ
เฮ้ยก็มันเนียนไง
อ่ะเดี๋ยวกูใส่ฟิวดูนี่เห็นละเอาใส่ละ
คือไทยอยู่
ไม่เกี่ยวฟิลมันแค่ซื้อใจไม่เกี่ยว
เอ้า ไม่เชื่อกูเหรอวะกูจะฆ่ามึงทำไมตองโถถ้ามึงไม่เป็นผีอ่ะ
มันขับ มันขับอย่างเงี้ยกูว่ากูว่าเอามันชัวร์แหละ
อย่าฆ่ากูแบบเออแล้วกูเป็นผีกูแดกพวกมึงแล้วตอนเนี้ย
อีกอันนึงอีกอันนึง
แต่กูเดินตามไอ้เอิร์กอยู่
ไม่เกี่ยวหรอกปอนมันคือแผน
สวย
เนี่ย
ซื้อใจทั้งนั้น
โถตอง
นี่ไง victory นี่ไง
ออกดิเหี้ย
ตองไม่เนียนตองไม่เนียน
<laughs>
ตองมึงพลาดตั้งแต่ให้กูสแกนแล้วมึงน่าจะหนีไปไกลให้ไอ้ตูนโดนสแกนแทน
แทนที่จะหนี
ไม่ที่เนี่ยจะให้โดนสแกนอะที่นี่คิดเมื่อกี้ปอนคือตองอยากหา
ไอ้เหี้ยกูบอกกูบริสุทธิ์ไอ้เหี้ย
hunter ในหมู่คน
เออ
แต่ปอนแม่งไม่เล่นกับกู
คือเดินมากูสแกนตองเลยปุ๊บแดง
เออ
ยิงเลย
สองสามมินิ
ไอตองแม่งเกม <laughs> จู่ๆก็เกม
มันไม่มีคนเล่นกับเราอะไม่มีคนเล่นกับเราอะ
<laughs> เอ้ยแล้วตัวละคร
เราแค่แบบ ฮะ
ตัวละครตูนมันเป็นไงวะ
ไอ้ก็แล้วกูก็ไม่รู้เลยว่าตองเป็นนะมันไม่ตองก็ตูนนะกูสงสัยมาสักพักแล้ว
สักพัก
เออ
แต่กูสงสัยไอ้ตูนมากกว่าเมื่อกี้เนี้ยเออก็ตอนแรกกูจะไปไล่สแกนไอ้ตูนก็ตองบอกมาปอนมันสแกนอ่ะอ่ะอ่ะได้ไม่ตอนแรกคิดว่าจะไม่เป็นหรอก
บอกให้กู
ปึ๊บขึ้น
อ่ะ สแกนปุ๊บดึงอ้าว
แล้วประเด็นคือกูอยากอยากได้แบบ hunter ในร่างคนมันเข้าใจปะไอ้เหี้ย
เออในร่างคน hunter มึงไล่แดกคนอื่นนะไอ้สัตว์เมื่อกี้เนี่ยร่างคนนะ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ hunter ในร่างคนนะมันฟันกูล้มไปรอบนึงอะ
ไม่ไม่ใช่เราอะไม่ใช่เรา
ใครวะ
ไม่ใช่เราหาอะไรต่อกูโดนฟันแล้วกู respawn เนี่ย
ตองไม่ได้ฟันแกล้มตองเอาเล็บตะปบ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ปะ ไอ้นี่ปะไอ้ร่างแยกอะ
ตองว่าได้เออตะปบเนี่ยข่วนเนี่ย
ข่วน
เออ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวนี้ยังไปกรุงเทพเตรียมตัว
ข่วน โอเคโอเคได้ได้ได้
โอเค
เหลือสี่คนแล้ว
งั้นเบรกก่อนไหม
กี่คนมึงจะไหวเหรอ
เบรกก่อนก็ได้
จะเบรกก่อนนะเล่นอะไรอะ
ไอ้นั่นอ่ะ
ซูเปอร์เหรอ
อืม หมดซูเปอร์ไปหาอะไรกินก่อนได้ไหมหิวจัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้ที่
แป๊บนึง
กดออก
เกมนี้แดกซี
เดี๋ยวมา
พี ยู ที่หายเลยข่วย
เกมมันกินสเปคเว้ย
อืม